สวัสดีครับวันนี้เอาลมแรงไปหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยครับฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบแบบแนวผู้ทรงพุทรา ก็ ติดตามฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปนะครับก็คลิปนี้ พุทราก็ติดลูกแล้ว นะครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวผม พาเขาทางนี้ดีกว่า ก็จะติดลูกติดดอก นี่ครับ นี่ติดแบบนี้เลย อันนี้เขาเรียกรุ่นแรกรุ่นจัมโบ้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับจะติดแบบ ห่างๆหน่อยนะครับ ก็ มองด้วยกล้องมันอาจจะไม่ชัด แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับก็ถือว่า ใช้ได้ นะครับ นะครับ นี่ชมกันอย่างนี้เลย ก็ตอนนี้เราก็เริ่ม เห็นเป็นลูกแล้วครับก็ จริงๆแล้วมันก็จะติดแบบ คือ ติดจากโคนไล่ไปนะครับว่าจะติดจากนี่ไล่ไปนะครับไล่กิ่งไปนะครับพอหมดช่วงนี้เห็นไหมครับเป็นดอกนะครับ นี่ครับเป็นดอก ก็ เดี๋ยวพอเรามันก็จะค่อยๆติดห่างๆฮะแบบยาวไปเรื่อยๆครับกิ่งก็จะแตกออกเนี้ย แตกยอดออกไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยอย่างดูอันนี้ก็ได้นะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็ ลูกเล็กหน่อยนะครับเนี่ยครับไล่ไปนะครับ พอไล่ไปนี่ก็เริ่มเล็กเล็กนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นดอก นะครับ นี่แล้วก็ดอก นี่เลย ดอกออกนี่เลย นะครับแล้วก็จะติดเป็นลูกนะครับ ไล่ไป เรื่อยๆนะครับไปตาม กิ่งใหญ่ก่อนนะครับนี่กิ่งใหญ่ก็ติดดอกนะครับ นี่ครับ แล้วก็กิ่งเล็กเดี๋ยวก็ทยอยติดไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆพุทราก็ออกกันทั้งปี นะครับอยู่ที่ว่าจะเอา เก็บกันรุ่นไหน แต่ส่วนใหญ่ก็ช่วงหน้าหนาวนะครับคือแมงวันทองมันจะ มากวนเราน้อยนะครับก็ เราก็จะ สบายหน่อยที่มันไม่ค่อยกวนเรานะครับ โอ้ ก็อย่างช่วงนี้มันก็หน้าฝนนะครับ แมลงวันผลไม้มันก็ ถูกชะตากันอยู่แล้วก็หน้าฝนนะครับก็ อาจจะ มีแต่ หนอน นะครับ เราก็ไม่ค่อยอยากทำหน้านี้นะครับ มันจะดูแลได้ ลำบากครับเอามาดูอีกต้นนะครับ ดูครับดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ มามองห่างๆนะครับนี่ไง ก็ พอยิ้มได้ครับ เนี่ยครับ สังเกตนะครับก็เหมือนที่ผมว่านะครับก็คือจะไล่ ติดตามกิ่งไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ไล่ไปเรื่อยๆ นะ ลองดูนะครับ มันก็จะไล่อันนี้ไปนะครับ ไล่ไป ไอ้อันที่แตกใหม่ก็เดี๋ยวก็จะติดอันนี้ไปครับ อันแตกใหม่ก็ติดอันนี้มานะครับ ก็ติดไล่ไป ไล่ไปเรื่อยๆก็ ทำพุทรา ห่วงที่สุดก็เรื่อง ต้นน้องโป่งครับ เพราะพวกนี้เขาชอบ จริงๆแล้วต้นพุทราเนี่ยจะไม่โป่ง แต่เราจะต้องแต่งให้โป่งนะครับ ไม่งั้นเราจะโดน หนอนนะครับ นี่ครับ เขาไม่ชอบพุทราไม่ชอบร่มเท่าไหร่นะครับ พุทราน่ะ ชอบแบบตากแดดนะครับ ไม่ชอบร่มนะครับ ก็พื้นที่ ที่ไม่ค่อยมีแดดก็ ไม่เหมาะนะครับ ก็ เขาชอบแดด แดดดีๆ นะครับ แต่ บางทีแบบกิ่งมันเยอะเราก็เสียดายนะครับ ลูกเลิกเงี้ยเราก็ไม่อยากตัดทิ้ง มันก็จะเป็น แมงวันทองมากวนนะครับ เราก็ต้องเล็มออกไปมั่งให้บางๆโป่งๆ ถ้าโป่งๆอย่างเงี้ย แสงส่องได้อย่างเงี้ยแมงวันทองไม่ชอบครับ เพราะว่ามันไม่ชอบร้อน นะครับ ถ้าโป่งๆอย่างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผึ้งนะครับ ก็ไม่มีอันตรายกับเรา นะครับ เขาก็ไม่กวนเราไม่ต่อยเรานะครับ ถ้าเราไม่ไปทำเขานะครับ แต่แมงวันทองนี่ ถ้าทึบๆมาไหลก็ เดี๋ยวก็เข้ามา ก่อกวนเราแล้วทีนี้เราก็ จริงๆแมงวันทองจะไม่ต่อยลูกแบบนี้นะครับ แมงวันทองจะไปต่อยลูกแก่นะครับ เอากะว่าสักอาทิตย์เก็บได้อย่างเงี้ยครับ แมงวันทองจะชอบประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ข้างในก็จะ มีลูกของมันอยู่นะครับ ก็ ถ้าเรากินหนอนไม่เป็นไรครับ อย่าให้หนอนกินเรา แต่คนส่วนใหญ่ก็ เจอก็ไม่อยากกินนะครับ <laughs> รวมทั้งผมด้วย ก็คลิปนี้พาชมลูกพุทราก็ จบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ